วัดพระธาตุพนมแทบแตกแจกตะกรุด หลวงปู่ศิลา รุ่นยอดเศรษฐีต๊อดนุ่นร่วมบวงสรวง วัดพระธาตุพันมวลมหาวิทวรานอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมกลายเป็นจุดศูนย์รวมศรัทธาของเหล่าสาธุชนเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังทราบข่าวจะมีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นยอดเศรษฐี บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักผู้คนต่างหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ เพื่อร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และรับวัตถุมงคลไปบูชา โดยเฉพาะตะกรุดหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐีที่มีจำนวนจำกัดเพียง ห้าพัน ชิ้น ทำให้วัดพระธาตุพนมแทบแตก ศรัทธาแรงกล้า สายบุญสายศรัทธาต่างเฝ้ารอคอย เพื่อหวังจะได้ตะกรุดไปบูชา แต่เมื่อทราบว่ามีผู้ลงทะเบียนมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ทำให้หลายคนต้องผิดหวัง ต๊อดนุ่นร่วมบวงสรวง นอกจากนี้ยังมีบุคคลสำคัญมาร่วมพิธีพุทธาภิเษก อย่างต๊อดปิติภิรมย์ภักดีทายาทเบียร์สิงห์ พร้อมภรรยาดาราสาวนุ่น วรนุช โดยครั้งนี้มีบริษัทสามสิงห์อมูเลตและคณะร่วมเป็นเจ้าภาพจัดสร้าง และประกอบพิธีพุทธาภิเษกในรุ่นต่างๆ เหรียญเศรษฐีบูชาสูงลิ่ว ราคาเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐีแตกต่างกันออกไป โดยรุ่นที่สูงสุดคือรุ่นกรรมการใหญ่ มีทั้งหมด สิบเก้า ชุดชุดละ สาม เหรียญ มีเหรียญทองคำด้วยตั้งราคาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลายคนเชื่อว่าหลังมีการพุทธาภิเษกและออกนำเปิดให้เช่าบูชาจะมีราคาเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว อาจถึงหลักล้าน มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตบางส่วนมองว่า ราคาเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐี สูงเกินไป อาจเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ จากความศรัทธาของประชาชน แต่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งมองว่า การร่วมทำบุญเป็นเรื่องของศรัทธา และไม่ควรไปตัดสิน ว่าใครทำบุญมากน้อยแค่ไหน สรุป พิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐี ที่วัดพระธาตุพันมวลมหาวิทวราน ได้รับความสนใจจากสาธุชนเป็นอย่างมาก แสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธา และความเชื่อมั่นในบารมีของหลวงปู่ศิลา แม้ว่าราคาของวัตถุมงคล จะสูงเกินไปสำหรับบางคน แต่การร่วมทำบุญ ก็เป็นเรื่องของศรัทธาส่วนบุคคล